คลิปนี้นะคะก็จะมาพูดถึงความหมายของวันขอบพระคุณพระเจ้านะคะ วันนี้อยากจะชวนทุกคนนะคะ มาร่วมเปิดหัวใจพูดถึงวันขอบคุณพระเจ้าหรือว่า Thanksgiving Day นะคะ วันแห่งความหมายที่มากกว่าแค่ประเพณี แต่เป็นวันที่ช่วยให้เราหยุด และมองเห็นพระพรที่พระเจ้าประทานให้ในชีวิตประจำวันของเราอย่างลึกซึ้งนะคะ วันขอบพระคุณพระเจ้ามีจุดเริ่มต้นจากกลุ่ม คนนะคะที่แสวงหาดินแดนใหม่นะคะจากยุโรป ไปที่อเมริกา เมื่อหลายร้อยปี ก่อนแล้วนะคะ พวกเขาเดินทางข้ามทะเลอันกว้างใหญ่จากยุโรปไปยังดินแดนใหม่ ที่ คิดว่าจะมีเสรีภาพในการใช้ชีวิตและในการนมัสการพระเจ้าได้มากกว่านะคะ แต่เมื่อไปถึงพวกเขาต้องพบกับความหนาวเหน็บ ความอดอยาก โรคภัยไข้เจ็บ และการสูญเสียคนที่รักไปเป็นจำนวนมากนะคะ ทุกอย่างดูเหมือนจะเกินกว่าที่มนุษย์จะรับไหว แต่ในท่ามกลางความมืดมน พระเจ้ายังคงทรงซ่อนพระพรเอาไว้ให้กับพวกเขานะคะ มีชาวพื้นเมืองที่ได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ และสอนการเพาะปลูก และช่วย ให้พวกเขาอยู่รอดจนถึงฤดูเก็บเกี่ยวแรกนะคะ และเมื่อนั้นเอง กลุ่มคนที่อพยพมานะคะ ก็ได้ร่วมกัน ทำการถวายคำขอบพระคุณพระเจ้านะคะ เรียกว่าการฉลองนะคะ การขอบพระคุณพระเจ้าร่วมกัน เพราะไม่ใช่ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ แต่เพราะพระเจ้าทรงซื่อสัตย์และไม่เคยทอดทิ้งพวกเขาเลย แม้แต่เพียงวันเดียวนั่นเองนะคะ ภาพของการแบ่งปันอาหาร ความรัก ความเมตตา และความสามัคคีในวันนั้น ได้กลายเป็นรากเหง้าของวันขอบพระคุณพระเจ้าที่เรารู้จักกันในวันนี้นะคะ แม้ว่าหลายประเทศรวมถึงประเทศของเรานะคะ อาจไม่มีประเพณี Thanksgiving ตามแบบตะวันตก แต่หัวใจของวันขอบพระคุณพระเจ้ากลับเป็นสิ่งที่ทุกคนสัมผัสได้ เพราะมันคือช่วงเวลาที่เราได้หยุดมองดูชีวิต และบอกว่า ขอบพระคุณพระเจ้าในทุกสิ่งนะคะ แท้จริง คลิปที่แล้วก็ได้พูดถึงว่าบ้านเราก็มีการจัดพิธีขอบพระคุณพระเจ้าเหมือนกันนะคะ ทางภาคเหนือภาคอีสานก็จะมีการนำผลแรกของปีนะคะ เช่น ข้าวนะคะ มาถวายแด่พระเจ้านะคะ ข้าวหรือฟักแฟงแตงโมอะไรต่างๆที่ได้จาก สวนจากไร่นานะคะ นั่นก็เป็นการขอบพระคุณพระเจ้านะคะ ถวายขอบพระคุณพระเจ้าแล้วก็แบ่งปันกัน แล้วก็ประมูลขายเพื่อนำรายได้มาบำรุงคริสตจักรนะคะ เพื่อประโยชน์แก่การประกาศข่าวประเสริฐถึงความรักความรอดของพระเจ้านั่นเองนะคะ และบางครั้ง พระพรของพระเจ้านะคะ ไม่ใช่สิ่งใหญ่โตค่ะ แต่มันอาจเป็นแค่การที่เราได้ตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่นะคะ การที่เรามีลมหายใจ การมีครอบครัว มีคนที่รัก มีบ้านให้พักอาศัย มีข้าวให้กินทุกมื้อ หรือแม้แต่การที่เรายังมีความหวังในหัวใจ แม้จะอยู่ในวันที่ยากลำบากที่สุดก็ตามนะคะ วันขอบพระคุณพระเจ้าจึงเตือนเราว่าต่อให้เรายังมีเรื่องที่ต้องสู้ แต่เราก็ยังมีสิ่งมากมายให้ขอบพระคุณได้เสมอ ต่อให้เรามีน้ำตา แต่ในทุกหยดของน้ำตานั้น พระเจ้าก็ทรงอยู่ด้วย และพระองค์ก็ทรงสัญญาว่าจะเช็ดน้ำตาทุกๆหยดจากตาของเรานะคะ ต่อให้เราเดินในทางที่เหนื่อยล้า แต่พระองค์ก็ทรงจับมือเราไว้เสมอและประคองเราเดินนะคะ วันนี้ขอให้เราตั้งใจที่จะหันกลับมามองพระองค์ ด้วยหัวใจนะคะ และพูดกับพระองค์เบาๆว่า ขอบพระคุณพระเจ้าที่ทรงนำเราให้มีชีวิตอยู่มาจนถึงวันนี้ และจะทรงนำเราต่อไปในวันพรุ่งนี้และวันต่อๆไปด้วย ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรและเสริมกำลังทุกท่านที่จะได้รับ ความรักแท้ สันติสุขแท้ ความหวังใหม่ และชีวิตอันเป็นอมตะนิรันดร์ ด้วยความเชื่อและไว้วางใจในพระเจ้าพระบุตรก็คือองค์พระเยซูคริสต์ผู้ที่เสด็จมาจากสวรรค์มาเพื่อไถ่เราผู้เป็นคนบาปทั้งหลายให้รอดพ้นจากความบาปรับชีวิตนิรันดร์ได้ฟรีๆโดยความเชื่อนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมติชม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องใหม่ของยายอ้วนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ